สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี CF Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Peugeot Django 150 สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส
ในที่สุดนะครับทางค่าย Suzuki ประเทศไทยก็ได้ทำการเปิดตัว All New Hayabusa พญาเหยี่ยวในตำนานรุ่นใหม่ล่าสุดกันในบ้านเราแล้ว โดยเปิดราคาออกมาที่ 899,000 บาทด้วยกัน All New Suzuki Hayabusa มาในแนวทาง Superbike แบบ Full Fairing มีการเดินเส้นสายของตัวรถที่กระชับมากขึ้นกว่าเวอร์ชั่นก่อนหน้านี้ แต่รายละเอียดหลาย ๆ อย่างยังคงบ่งบอกเราอย่างชัดเจนนะครับว่ามันคือเจ้า Hayabusa ในตำนาน ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบไฟด้านหน้า fairing รอบ ๆ คัน ครอบท้ายและอื่น ๆ แต่ก็มีการปรับการทำแอโรไดนามิกให้ยอดเยี่ยมมากขึ้นกว่าเดิมด้วย ตัวเครื่องยนต์นั้นจะมาในพิกัด 1,340 ซีซี แบบ 4 สูบเรียง Double Overhead Camshaft ขนาดกระบอกสูบคูณช่วงชักจะอยู่ที่ 81 คูณ 65 มิลลิเมตร 4 จังหวะนะครับ ให้แรงม้าสูงสุดที่ 187.7 bhp ที่ 9,700 รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุดจะอยู่ที่ 150 นิวตันเมตร ที่ 7,000 รอบต่อนาที ขับเคลื่อนด้วยระบบเกียร์ 6 สปีด สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ที่ 299 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งความจริงแล้วเครื่องยนต์สเปคนี้ สามารถทำความเร็วสูงสุดได้มากกว่านี้แน่นอนครับ แต่ว่ามันถูกจำกัดไว้จากทางผู้ผลิต ส่วนความจุถังน้ำมันจะอยู่ที่ 20 ลิตรด้วยกัน ทางด้านฟีเจอร์ของตัวรถ All New Suzuki Hayabusa ได้รับการออกแบบหัวฉีดแบบใหม่นะครับ เพื่อปรับปรุงประสิทธิภาพของอัตราเร่ง ในย่านความเร็วต้นถึงกลางให้ดียิ่งขึ้นกว่าโฉมก่อนหน้านี้ทำงานร่วมกับคันเร่งไฟฟ้า Ride by Wire และมาพร้อมกับโหมดการขับขี่ที่หลากหลายอย่าง SDMS Suzuki Drive Mode Selector ที่จะแยกการควบคุมค่าของอัตราเร่ง แรงฉุด Engine Brake การควบคุมล้อและอื่นๆ ซึ่งผู้ใช้งานยังสามารถกำหนดได้เองแบบ custom ด้วยครับ ถึงแม้ว่าตัวรถจะยังคงใช้ชัสซีในรูปแบบเดิมนะครับ แต่ว่าตัว subframe จะได้รับการปรับปรุงกันใหม่ ให้มีน้ำหนักที่ลดลงถึง 700 กรัมด้วยกัน ระบบกันสะเทือนด้านหน้าจะเป็นแบบหัวกลับของ KYB ขนาด 43 มิลลิเมตร ปั๊มเบรกของ Brembo สำหรับการจับกับดิสเบรกด้านหน้าขนาด 320 มิลลิเมตร กว้างขึ้นกว่าเดิม 10 มิลลิเมตร และก็มีการปรับปรุงการระบายความร้อนให้ดีขึ้นด้วยครับ เพื่อนๆที่สนใจก็สามารถไปดูตัวเป็นๆได้ที่โชว์รูมของทาง Suzuki ประเทศไทยนะครับสำหรับรถบิ๊กไบค์ในตำนานคันนี้
สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี CF Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Peugeot Django 150 สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส